ฮานาดูเซต
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป้คร
บัมครับ
บ
อืม
Reaction
ครับ
Trailer กันหน่อย
อืม
เรื่องชื่อเรื่องว่า Reminiscence
อืม เออ
อ่านยากนิดนึง
ครับ
คำแปลเนี่ยประมาณว่าแบบ ลำลึก
อืมอืม
ระลึก
อืม
ถึงเรื่องเก่าๆ
ครับ
ถึงความหลัง
อืม
เหมือนแบบเหมือนเราแบบแก่แล้วเงี้ยแก่กว่านี้ก็ได้
อืม
แล้วเราแบบเล่าเรื่องเก่าๆ
ครับ
เล่าเรื่องความหลัง
อืม
ระลึกถึงอดีตรำลึกย้อนไปสู่ความหลังแล้วมาเล่าถ่ายทอดให้อีกคนหนึ่งฟังเนี่ย
อืม
ความหมายมันอารมณ์นี้
อืม
Reminiscence มันไม่มีคำที่แบบตรงๆเป๊ะๆมันเหมือนเกี่ยวกับเรื่องรำลึกถึงความทรงจำระลึกถึงความหลังครั้งเก่าแล้วมาถ่ายทอดให้อีกคนนึงเนี่ยฟังโอเค
ครับ
โอ้โหนี่ใหม่สุดๆเลย Reminiscence นี่สตูดิโอใหญ่เลยนะ
ครับ
Warner Brother เฮ้ยขอดู
อืม
trailer หน่อยดิโอ้ trailer อย่างยาว
<chuckles>
2 นาที 46 วิ อันนี้ Official Trailer เลย 1 2 3 go
You're going on a journey.
เดินท
อื
A journey through memory.
มน้ำ ท่วมเหรอ
างผ่านความทรงจำนะ ตามเสียงผมมาว้าว เฮ้ยฮิวจ์ แจ็คแมน
อืม
โอ้โหดาราโอ้โหเป้งๆทั้งนั้น
One more job.
อันนี้เล่น Mission Impossible จำชื่อไม่ได้ คนนี้ก็ดังเล่นเยอะหลายเรื่อง เฮ้ยเก๋ว่ะมันเหมือนโฮโลแกรมเนอะเฮ้ยหนังไม่ธรรมดานะใช่อย่างคุณบัมทักเลยว่ะน้ำแม่งท่วมโลกปะวะ
อืม อืม
Nostalgia became a way of life. There wasn't a lot to look forward to.
เฮ้ยน่าดูว่ะ มันไซไฟ
People began looking back.
อืม
อ๋อนึก อดีตภรรยาชัวร์เลยแบบอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว นี่ไงนอนเหมือนเป็นแคปซูลน้ำแล้วก็นึกถึงความทรงจำเก่าๆนี่ไงท่วมโลกหมดแล้วเนี่ย
To find where she'd gone, I had to know where
เฮ้ยเก๋ว่ะ นี่โอ้โหจากผู้สร้าง Westworld
Was she running from the past? Or racing back towards it?
เอ้ยนี่ก็ดังดาราเอเชีย
I
เล่นไอ้ Tomb Raider
you now with me.
ยุคหลัง Tomb Raider Reboot
You think you want answers? Well, you don't. Where is she?
เฮ้ยตามหาว่ะ มันอาจจะสับสนแล้วเนอะอันไหนความจริงอันไหนความจำเนอะ
อืม
เฮ้ยตัวอย่างเท่มากขอบอกเลยว่าแม่งเฟี้ยว ภาพเพิ่มสวยด้วยซีนนี่ก็เล่น Westworld ผู้หญิงคนนี้ เมสโอ้โหแอคชั่นเหมือนกันเว้ย
I turned a blind eye to plenty. You have to do this.
แล้วไม่เห็นฮิวจ์ แจ็คแมนเล่นแนวนี้นานแล้วนะ เฮ้ยคอนเซปต์แม่งประหลาดดีว่ะ
How close can you get before the illusion's broken?
นี่ไงมันเป็นภาพหลอนก็มี ภาพมายาก็มี โอ้โหเฮ้ยไม่ธรรมดา
All you have to do is follow my voice.
ย้อนกลับไปตอน บทพูดต้น trailer Reminiscence เฮ้ยเท่กว่าที่คิด
อืม อืม
เยอะ เฮ้ยต้องบอกว่าผมชอบอย่างนี้
ครับ
มันแบบสลับซับซ้อน
อืม
ใช้คำนี้ มันเป็นแบบ thriller แบบเก๋ๆอ่ะปริศนาเยอะ
อืม
อ่ะขออ่าน description เขาหน่อย นี่ไงเป็นเขียนบทเองกำกับเอง produce เอง
อืม
Lisa Joy นี่คือภรรยา
ครับ
ของโจนาธานโนแลน
อืม
โจนาธานโนแลนเนี่ยคือน้องชายของคริสโตเฟอร์โนแลน
ครับ
คือบ้านเนี้ยเขาชอบหนังแนวนี้
อืม
แปลกๆเก๋ๆ และ Lisa Joy เนี่ยใช่ทำ Westworld
อืม
กับสามีเขา โจนาธานโนแลน
ครับ
กับ Lisa Joy เนี่ยคือโปรดิวเซอร์คนทำซีรีส์
อืม อืม
Westworld
อืม
ของ HBO
ครับ
คุณมาร์คนี่ยังไม่ได้ดู
ยังครับ
ผมชอบมากผมดู3ซีซั่นถ้าจำไม่ผิด
อืม
2หรือ3ซีซั่นว่า3ซีซั่นละจำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้ละมันเว้นนาน
อืม
บางซีซั่นนะมันเว้นเกินปี
อืม
เพราะมันอาจจะผลิตยากแต่สำหรับผมนะซีรีส์มันต้องต่อเนื่องนะ
ครับ
มันอย่างน้อยปีละซีซั่น
ครับ
ก็ยังดี
มันต้องเป็นอย่างนั้นใช่
พอมันโหวยาวอ่ะเราลืมไงคนดูมันงงแล้วว่าแม่งเล่าถึงไหนอะไรยังไงแล้ววะ
อืม
และเรื่องนี้ถ้าจำไม่ผิดเลยเนี่ย Lisa Joy เนี่ยที่เป็นภรรยาของโจนาธานโนแลนเนี่ย น่าจะกำกับเรื่องนี้เรื่องแรกด้วยโอ้โห
ครับอืม
แม่งตื่นเต้นเฟี้ยวเงาะเลย และ Lisa Joy นี่ทำ3หน้าที่เลยเขียนบทกำกับ
ครับ
produce
อืม
เฮ้ยสุดยอด เขาเรียกว่าเป็นไอ้นี่เว้ย action thriller เว้ย
อืม
เป็น thriller ที่มีแอคชั่นแสดงในผู้หญิงชื่อนี่รีเบคก้า
เฟอร์กูสัน
เฟอร์กูสัน
ครับ
เล่น Mission Impossible
อืม
โอ้เยอะเยอะเล่นหลายเรื่องผมนึกชื่อภาพยนตร์ที่เขาเล่นไม่ออกละแต่นางเอกคนนี้ผมชอบมากสวย
ครับ สวยครับ
สวยเลย Mission ในเล่นภาคหลังๆ
อืม
Mission Impossible ในเล่นภาคยุคหลังๆแล้ว ฮิวจ์ แจ็คแมนรีเบคก้า เฟอร์กูสัน เนี่ยเขาเป็นอ๋อเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนักสืบเอกชน
อืมอืม
แห่งจิตใจโอ้ย
งงเลย
character แม่งโคตรเฟี้ยวเลยคือเรื่องนี้มันเหมือนอย่างที่ผมบอกไงมันเหมือนมีที่เขาพูดตอนต้น
อืม
trailer กับตอนท้าย trailer ว่าโอเคผมเนี่ยจะนำทางคุณไปในการเดินทาง
อืม
แห่งความทรงจำแห่งจิตใจของคุณแล้วนะ ตามเสียงผมมาเนี่ย
อืม
follow my voice คือฮิวจ์ แจ็คแมนเนี่ยเหมือนเป็นอาชีพนี้
ครับ
ใช้คำนี้
อืม
investigator เนี่ยคือแบบนักสืบ
อืมอืม
private investigator เนี่ยคือภาษาไทยคือนักสืบเอกชน
อืมอืม
แต่อันนี้เขา of the mind แห่งจิตใจแห่งสมองโอ้โหคือแบบบทแม่งโคตรเก๋เลย
อืม
แล้วก็โลกเนี่ยอย่างที่คุณบามทักมันเป็นโลกที่ไม่ปกติไปละ
อืม
มันมีน้ำท่วมโลก
ครับ
มันเป็นโลกสมมุติละที่มันไม่ใช่เหตุการณ์จริงๆของเราละเราไม่มั่นใจนะว่ามันเป็นอนาคตหรือว่าเป็นอะไรยังไงแค่ไหนอันนี้เราไม่ชัวร์ละและฮิวจ์
อืมอืม อืม อืม
แจ็คแมน character ในเรื่องนะครับ character ในเรื่องเนี่ย คือนำช่วยลูกค้าของเขาเนี่ยตามหาความทรงจำ
อืม
ที่หายไปว้าว
ครับ
มันโคตรเก๋ โคตรเฟี้ยว คือลูกค้าที่มาหาฮิวจ์ แจ็คแมนเนี่ยต้องการตามหาความทรงจำ
อืม
ที่สูญหายไป ที่ลืมไป
อืม ครับ
ฮิวจ์ แจ็คแมนเนี่ยเป็นคนพามาหาความทรงจำนั้นเขาถึงต้องพูดดักไว้ว่า follow my voice เดี๋ยวเขา
อืมอืมอืม
อาจจะมีคล้ายๆพวกหมอที่แบบสะกดจิตอะไรเงี้ย
ครับครับ
พูดบอกว่า คุณลูกค้าครับตามผมมาอาจจะแบบดำดิ่งลงไปในสมอง
อืม อืม ครับ
แล้วก็นึกถึงความทรงจำเก่าๆเพราะมันมีไอ้เครื่องที่นอนในแคปซูลที่ติดสมองอะไรเต็มไปหมดเลย
อ่าอ่า ครับ
เหมือนใช้อันนั้นด้วย นี่ไงอยู่ เมืองไมอามี่
อืม
ประเทศอเมริกาที่จมไปแล้ว
อืมอืม
อย่างที่คุณบามทักเลยมันคือโลกมันคือเมืองที่จมน้ำไปแล้ว
ครับ อืม
แล้วก็ชีวิตเขาเนี่ยเปลี่ยนไปตลอดกาลเมื่อได้เจอกับลูกค้าคนใหม่อ๋อคือรีเบคก้า เฟอร์กูสันเนี่ยคือลูกค้า
อืม
เขาเฉลยเราแล้วโอ้ย description มึงบอกกูเยอะไปปะวะ
สปอยเนี่ย
<laughs> อันนี้เคลียร์ก่อนนะ ผมเนี่ยแปล description ภาษาอังกฤษ
ครับ
ของช่องเขาเลย
กลายเป็น spoil เลยเนี่ย
อันเนี้ย ของ Official เลยโอ้นี่มันบอกเยอะนะเนี่ย
ครับ
เว้ย อ่ะจากการที่ตามหาสิ่งที่หายไปเนี่ยที่เป็นเรื่องง่ายๆเรื่องปกติเนี่ยพอมาเจอลูกค้าคนใหม่คนนี้เนี่ยกลายเป็นไม่ใช่ละ
กลายเป็นอันตรายแทน
กลายเป็นการแบบ obsession นี่มันเหมือนถึงแบบว่า ฮิวจ์ แจ็คแมนเนี่ยมาลุ่มหลงหลงเสน่ห์
อืมอืมอืม
กับลูกค้าคนนี้กับรีเบคก้า
อืม
เฟอร์กูสัน
อืม
แล้วก็เข้าสู่แบบเหตุการณ์อันตรายแล้ว
อืม
และคือฮิวจ์ แจ็คแมนเนี่ยพอมาเจอลูกค้าคนนี้ก็เลยต้องการความจริง
อืม
ว่าลูกค้าคนนี้หายตัว ไปได้อย่างไร
อืม ครับ
อ๋อผมไม่มั่วตอนดูตอน reaction เมื่อกี้ว่าคิดว่าเขาเป็นคนรักเก่า
อืม
หรือภรรยาเก่าสรุปไม่ใช่
จริงๆเป็นงาน
ไม่เกี่ยวเป็นงานเป็นลูกค้า
อืม ครับ
ที่มาติดต่อฮิวจ์ แจ็คแมนว่าให้ช่วย หาแบบความทรงจำที่ขาดหายไปหน่อยแต่ไปไปมาๆเนี่ยฮิวจ์
อืม
แจ็คแมนเนี่ยเหมือนถลำลึกไปหลงเสน่ห์ลุ่มหลงกับผู้หญิงคนนี้แล้วก็เลยตามหาความจริงว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้หายตัวไปได้อย่างไรเมื่อกี้มันถึงมีซีนตามหา
ครับ
มีอะไรอยู่แล้วก็ไปเจอทฤษฎีสมคบคิดไปเจอความรุนแรงแล้วก็สุดท้ายเนี่ยต้องการหาคำตอบกับคำถามของเขาเนี่ยให้เจอ ว่า จะถลำลึกไปไกลแค่ไหน
อืม
ในการที่คุณจะแบบยึดติดกับคนที่คุณรักไว้อยู่เนี่ยมันอาจจะลิงก์ไปถึงแบบ คนรักเก่าก็ได้เพราะมันพูดถึงคนรักเก่าอีกคนนึงอีก
ครับ อืม
ที่ไม่ใช่รีเบคก้า เฟอร์กูสันเนี่ยด้วย อันนี้ไงผมเข้าใจถูกจริงด้วยคุณจอย Lisa Joy เนี่ยเรื่องนี้เรื่องแรก
ครับ
กำกับหนังภาพยนตร์ใหญ่
อืม
เรื่องที่1เดบิวต์เลย
ครับ
กับเรื่องนี้เลย Reminiscence แล้วก็บทเนี่ย
อืม
original ด้วยโอ้โห
อือหือ
โคตรเท่มันไม่ใช่บทดัดแปลงด้วย
เขียนมาเพื่อสร้างเลย
เพื่อเรื่องนี้โดยตรงเขียนเองด้วย
ครับ อืม
เขียนบทเอง original กำกับเองกำกับเรื่องที่1ด้วยเดบิวต์ด้วยเฮ้ยสุดยอดอ๋อแต่ produce เนี่ยมีสามีเนี่ยช่วยโจนาธานโนแลนเนี่ย
ครับ
ร่วม produce ด้วยร่วมเป็นโปรดิวเซอร์ด้วย
อืม
แล้วก็มีไมเคิลเดลูก้ากับแอรอนไรเดอร์นี่ผมไม่รู้จักแล้วนี่พวกชื่อโปรดิวเซอร์
ครับ
อ๋อคือโปรดิวเซอร์ร่วมกับสามีแต่ว่าบทเด่นเนี่ยตกไปอยู่ที่ภรรยา
อืม อืม
คือให้ภรรยาเนี่ยเขียนบท original กำกับเดบิวต์
อืม อืม
และน่าดูเพราะว่าผมมาชอบเรื่อง Westworld
อืมครับ
มากๆมันเป็นซีรีส์ที่แบบอย่างเงี้ย เท่ๆแปลกๆเก๋ๆ
อืม
แบบนี้แหละเล่าเรื่องแบบโอ้โหสลับซับซ้อนลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนปริศนาเนี่ยเยอะสุดๆอ๋อนี่ไงแล้วเขาขนทีมงานของเขามาด้วย
ครับ
ทีมที่ทำ Westworld เนี่ยมีผู้กำกับภาพด้วยโอ้ย Director of Photography มิน่าผมถึงรู้สึกว่าภาพของหนังอ่ะผมถึงแบบคุ้นตาภาพมันสวย
อื ม อืม
โทนหนังใช้คำนี้
ครับ
โทนหนังเนี่ยมันสวยมันเจ๋งอ๋อ ผู้กำกับภาพเนี่ยคนเดิมจาก Westworld คุณพอลแคมรอน แล้วก็ Production Designer ด้วย ผู้กำกับฝ่ายศิลป์
อืม
คนที่ทำฉาก
อืม
ทำงาน production นะพูดง่ายๆ
ครับ
คน design production ผู้กำกับศิลป์เนี่ยก็ทีมทำ Westworld
ครับ
แม่งขนมาทั้งแก๊ง
อืมขนมาหมดเลย editor ก็มาด้วยนะ
โฮเวิร์ด คัมมิงส์แล้วนี่ที่คุณบ้ามเห็นคน edit ตัดต่อแผนกตัดโอ้นี่เป็นเอเชียด้วย
ครับ อืม เป็นเอเชียด้วยโยชิคาวะ
มาร์คโยชิคาวะเฮ้ยแล้วก็นี่ด้วยทำดนตรีอีก
<laughs>
ทำ sound ประกอบ
ครับ
สกอร์ประกอบนี่ก็ทีมเขา
ครับ
ทีม Westworld นี่ก็น่าจะชื่อแบบไม่น่าใช่อเมริกันแท้
ครับ
รามินโอ้โหนามสกุลอ่านยากมากเลยจาวาดี
<laughs>
อาจจะเป็นพวกแบบอเมริกาแอฟริกัน
ครับ
อาจจะเป็นแบบผิวสีแอฟริกัน
อืม
รามินจาวาดี แล้วก็ costume designer อีก
อืม
ออกแบบเครื่องแต่งกาย
ครับ
ชุดพูดง่ายๆอันนี้ผู้หญิงละเจนนิเฟอร์สตาร์ซิกโอ้โหนามสกุลแต่ละคนสุดยอดละ
อืมอืม
<laughs> โอ้โหคือขนมาทั้งแก๊ง
ครับ
ผู้กำกับภาพผู้กำกับศิลป์ ฝ่ายตัดต่อคนทำเพลงสกอร์ประกอบแล้วก็คนทำชุดเสื้อผ้าขนมาทั้งเซ็ตยกมาทั้งยวง
อืม ครับ
เรื่องนี้นะครับในโรงภาพยนตร์ 20 สิงหาคม
สิงหา
แล้วก็เหมือนเดิมถ้าเป็น Warner Brothers เนี่ยลงสตรีมมิ่งใน HBO Max
อืม
ด้วย โอ้โหโคตรเก๋อ๋อ rate ที่เขาบอก rate เลยด้วย PG
อืม
13 PG 13 คือต้องมี parental guiding ถ้าอายุต่ำกว่า 13 เนี่ย
ครับ
ผู้ปกครองเนี่ยต้องดูด้วย คอยแนะนำคอยบอกด้วย เฮ้ย น่าดูมาก เฮ้ย ผมขอดู trailer อีกที ชอบ อันนี้ชอบส่วนตัว อันนี้ขอแปล
You're going on a journey.
ที่เขาพูดหน่อย อันนี้พูดไปแล้ว การเดินทางผ่านความทรงจำ
Just follow my voice.
สิ่งที่พวกคุณต้องทำเนี่ย ตามเสียงผมมา อ๋อ นี่ไงเราบอกว่าปิดแล้ว อ๋อ คือรีเบคก้าเพิ่งมาหา ขอโทษที่มาสายมาช้า มาหลังปิดนี่ไงมาเจอกันแล้วครั้งแรก ฮิวจ์ แจ็คแมน คือผู้ช่วยของฮิวจ์ แจ็คแมนน่ะ
บอกว่าปิดแล้วอืม
คือผู้หญิงคนที่เล่น Westworld
ครับ
คนผู้หญิงที่เป็นผิวสี
อืม
ใน Westworld ชื่อเมฟ แต่ผมจำชื่อดาราไม่ได้ละเขาว่าที่คุณบามทัก มาบอกว่าเราไม่รับคนแล้ว แต่ฮิวจ์ แจ็คแมนเนี่ยยอม บอกว่า
เรายังพอมีเวลาสำหรับอีกงานหนึ่ง
อีกหนึ่ง job
<laughs>
จัดให้เลย ลูกค้าสวยขนาดนี้
อ่า
ขอรับอีก job หนึ่งวะ
ครับ
ไล่กลับไม่ลง นี่เขามีเครื่องของเขา
อืม
นี่ไง ใส่เหมือนที่ฮิวจ์ แจ็คแมนใส่ตัวเองเลย
ครับ
เครื่องเดินทางไปในความทรงจำของตนเอง
อืม ครับ
โอ้โห โคตรเก๋ นี่ไงมีเปิดโวเทจละ
น่าจะอารมณ์ Inception อ่ะ
นี่ไง และเห็นความทรงจำออกมา
อืมถ่ายทอดมาเป็นภาพโอเคเข้าใจละ
เป็นแบบนี้เลยเป็นโฮโลแกรม
ครับ
ข้างนอกที่ฮิวจ์ แจ็คแมนเนี่ยเห็นเลยโอ้โห
อืมอืม
โคตรเท่ อันนี้ในเมืองที่คุณบัมทักมามี่เนี่ยไงน้ำมันเริ่มแบบ
ครับ
ขึ้นสูงละ
อืมอืม
แล้วก็มีสงครามด้วยนะ มี war ด้วยเกิดขึ้นด้วย คือเมืองเนี้ยไม่ปกติละเป็น setting ที่ไม่ปกติละอ๋อคนเนี่ยหันไปเสพการ nostalgia
อืม
nostalgia เนี่ยมันหมายถึงว่า ก็คือนึกถึงเหตุการณ์เก่าๆ
ครับ
อย่างผมอย่างเงี้ยผมเป็นพวกวัยรุ่นยุค 90
อืม
ถ้าเรานึกถึงเพลง นึกถึงอะไรที่มันเป็นยุค 90 น่ะเราก็ต้องใช้คำว่า nostalgia ไปสู่ยุค
อืม ครับ
90 เหมือนกันหมายถึงตัวพวกเราเนี่ยนึกย้อนไปสู่เหตุการณ์เก่าๆมันเป็นวิถีชีวิตของคนในยุคนั้นไปแล้วคือทุกคนเนี่ยหวนหาแต่อดีต
อืมอืม
เพราะว่าไม่มีสิ่งที่ให้มองไปสู่อนาคตแล้ว
อืม
เหมือนอนาคตเนี่ยมืดมนแล้ว
ครับ
เหมือนอนาคตเนี่ยไม่ work แล้วก็เลยเอาวะย้อนอดีตที่มันมีความสุขดีกว่า
อืม อืม
นี่ไงผู้คนก็เลยมองหาแต่อดีตพระเอกนี่ก็ทำเองด้วยนะเหมือนย้อนไอ้เครื่องนี้เองด้วยนะ
อืมอืม ครับ
แต่ในซีนมันจูบกับคนนี้นี่หว่า
อืม
ผมก็เลยไม่เคลียร์ไงตอนแรกผมถึงไปเดาว่าเฮ้ยมันเป็นคนรักเก่าหรือเปล่าวะแต่พอมาอ่านใน
อืม
description นะไม่ใช่
ครับ
เป็นลูกค้าใหม่
อืม
ตรงนี้ไม่เคลียร์ตรงนี้ไม่มั่นใจละ แล้วก็กระเด้งขึ้นมานี่ไงแล้วก็ไม่มีอะไรน่าเสพติดมากไปกว่าอดีตอีกแล้วคือเป็นคนแบบเสพติดอดีตไปแล้ว
อืม ครับ
นี่ไงอันนี้ผู้ช่วยเขา มาดึงสติให้กลับมาคือไม่ให้ใช้เครื่องแล้ว
แต่ว่า
พระเอกเนี่ย
แจ็คแม่นยังอยากอยู่ต่อนะ
ใช่ให้แบบว่าส่งกลับไปส่งกลับไปส่งกลับไปอดีต
ครับ
นี่ผู้ช่วยเขาไม่ให้ละ ฉากก็ทำเก๋นะเป็นแบบน้ำท่วมเมือง
ครับ น้ำท่วม
นี่ไงผู้ช่วยเขามาบอกว่า เธอคนนั้นน่ะ move on ไปแล้วเพราะฉะนั้นคุณเนี่ยฮิวจ์
อืม
แจ็คแมนเนี่ยคุณก็ต้อง move on เหมือนกัน
น่าจะอาจจะแฟนเก่าก็ได้
เนอะมันเหมือนรำลึกถึงเหตุการณ์ของผู้หญิงคนเก่าเลยคนรักเก่า
ในเนื้อเรื่อง ครับ อืม อืม
นี่ไงเราเอาในนี้เขาพูดเหมือนใน description คือคนเราเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยไม่หายไปเองหรอก
อืม
ไม่มีทางแบบวึบสูญหายไปได้หรอกมันต้องมีสาเหตุ นี่ไง ถ้าจะหาว่าหายไปที่ไหนก็ต้องรู้ก่อนว่าเคยอยู่ที่ไหน
อืม
แล้วมันเป็นคนนี้นะมันเป็นรีเบคก้าตลอดเลยนะในซีนที่แบบเหมือนย้อนความทรงจำอ่ะ
ครับ อืม
แต่ใน description กับแต่ในหัวคลิปอ่ะมันคือลูกค้าใหม่
ครับ
ตรงนี้เขาแบบกำกวม ให้เราไปดูหนังเขาก่อนรอเฉลยในหนัง เฮ้ยมันมีเหมือนเรือ
มันเหมือนรถไฟเลย มันเป็นรางแต่ว่ามันปริ่มน้ำไม่เฉย
โอ
มันเป็นรางมันเป็นรถ้ไฟอะแหละ
ว่ะเก๋เลยว่ะใช่ใช่
มันคือน้ำท่วมไง แต่กลายเป็นว่าเหมือนวิ่งบนน้ำเท่นะเท่เท่
น่าจะยุคอนาคตหน่อยๆนะ
ครับ
ดูจากฉากอะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ดูจาก CG ดูจาก VFX ดูจาก Visual Effect นะน่าจะเหตุการณ์ในอนาคตละ
เหมือนอโพคาลิปส์แล้วอะเหมือนโลกแม่งล่มสลายแล้วอะ
มันไม่ใช่ยุคปัจจุบันละ
ครับ
คือเธอเนี่ยวิ่งหนีอดีต
อืม
หรือวิ่งเข้าหาอดีตโอ้
อืม
ย คือเหมือนผู้หญิงที่เขาตามหาอยู่เนี่ยก็คล้ายๆฮิวจ์ แจ็คแมนนะเป็นคนที่แบบว่าอดีตเนี่ยต้องมีอะไรแน่ๆเลย
อืมอืม
เหตุการณ์ในอดีตเนี่ยต้องมีปริศนาในหนังชัวร์ละ
เลยนะ
ใช่ในเมื่อกี้เนี่ยเขาเรียกอะไรโปรเจคเตอร์
อืม ครับ
มันเป็นผู้ชายคนหนึ่งเนอะมันไม่ใช่ฮิวจ์
อืม
แจ็คแมนละ เนี่ยแล้วเหมือนมีทุบกล้องทุบคนด้วย
อ๋อมีการต่อสู้กันด้วยอืมน่าจะมีปมอะไร
นี่ไงผู้ช่วยเนี่ยทักแล้วว่าคุณน่ะรู้จักเธอดีแค่ไหน
อืม
ความเป็นจริงอ่ะ มองไป อ๋อพระเอกอะบางทีมันเอาความจำมาอยู่ในหัวตัวเองไงมันเอามาปนกันแล้ว
อืม
ผู้ช่วยเขาถึงทัก
อืม
ว่ามองลึกไปในความทรงจำของรีเบคก้าเนี่ยมากแค่ไหน
ครับ
คุณถึงเหมือนแบบไป obsession ไงไปลุ่มหลง
อืม ครับ
นี่ไงเธอเป็นใครกันแน่เมื่อเวลาที่เธอไม่ได้อยู่กับผมเนี่ยเธอเป็นใครกันแน่
อืม
ภาพสวยมาก คุณคิดว่าคุณต้องการคำตอบแต่บางทีคุณก็ไม่ต้องการหรอก แล้วก็มีบูนี่ไงตามหาอยู่ที่ไหนมาตามหาโอฉากสวยมาก เหมือนมีรูปศพนะ
ครับ
มันเป็นแบบมัดศพเลยอะแล้วก็อันนี้
อืมอืม
เขาบอกว่ามีลักขโมยมีการติดสินบนมีการฆาตกรรม
ฆาตกรรมอืม
คนเราเนี่ยรักในความลับของตัวเองเนี่ยเหลือเกิน
<chuckles> ครับ อืม
คือเห็นว่าด้านมืดของคนที่มีความลับเนี่ยเยอะ
อืม
ผู้ช่วยเขาบอกแล้วว่าอย่าไปตามเส้นทางนี้เลย
อืม
อยู่กับชีวิตนี้เถอะเหมือนพระเอกเนี่ยมันพอมันลุ่มหลงมากเนี่ยมันเริ่มแบบ
อืม จะเข้าอดีตอย่างเดียวเลยอืม
ลงดำดิ่งลึกลงลึกไปเรื่อยๆของผู้หญิงด้วยนะไม่ใช่ของตัวเองด้วยของรีเบคก้าด้วย
ครับ อืม อืม
นี่เห็นตลอดเห็นภาพตลอด ไอ้เก๋ดิมีเอเชียเล่นคนนี้เล่น Tomb Raider ผมจำหน้าได้ นี่ครับยอมแบบแกล้งมองไม่เห็นไปกับสิ่งของเนี่ยไปกับเหตุการณ์มากมายแต่เรื่องนี้ต้องทำจริงๆว่ะ
อืม
ต้องทำแล้วเรื่องนี้แล้วก็แอคชั่น ตอนนี้เราเจาะเลย มันมี อ๋อให้ไปศาลเว้ย
ครับ
วัดนี่น่าจะชื่อตัวละคร
ชื่อ
มีนาฬิกาปลุกแล้วก็บอกว่าให้ไปขึ้นศาลซะด้วย
อืม
แล้วก็อันนี้มันมีโอ้โหตัวหนังสือแม่งเล็กเหลือเกิน เฮ้ยนี่ไงคุณบาม Reminiscence มันเขียนเลยว่า
อืม
ในชื่อเครื่องมือมันเนี่ย The Story เว้ย
อืม
มันมีเหมือนชื่อไฟล์ด้วยว่า
ครับ
และนี่ชื่อคนใน subject
อืม
คือชื่อคนที่กำลังไอ้นี่อยู่มั้งนอนอยู่มั้งที่ติดไอ้หัวอยู่
อืม
N จุด Bannister
อืมอืมอืม
แล้วก็มีให้เลือกไฟล์นี้มันเล็กมากมองไม่เห็นละ
อืม Lost Key กุญแจที่หายไปอืม
โอเค ข้างบนเหรอเอาคุณมักอ่านออกได้ไงว่าแม่งโคตรเล็กเลยใช่ใช่ Lost Key ใช่
อืม
เหมือนมีเป็นเลือกอะเนอะเป็นเหมือนเรา
ใช่ใช่ใช่
ลูด
เหมือนเมนูอะไรสักอย่าง
เมนูเลือกได้ว่ะ แล้วอันนี้โชว์ภาพสวยแล้วนี่ไงเครื่องนั้นของคุณน่ะ คุณเข้าไปใกล้ได้แค่ไหน อ๋อก่อนที่ภาพลวงตาเนี่ยมันจะพังทลายลง
อืม
คือหมายถึงถามว่าแบบว่าลงไปลึกได้แค่ไหนจากเครื่องนี้
อืม
ก่อนที่ไอ้ภาพในอดีตภาพมายาเนี่ยมันจะเจ๊งมันจะพังคือเจาะลงไปลึกได้แค่ไหน น่าสนใจมาก คือพูดง่ายๆ trailer แบบไม่บอกอะไรเราเลย
เนี่ย
มันเขาชอบแนวนี้อยู่แล้ว Westworld เขาก็แบบนี้คือต้องไปดูหนังถึงจะเฉลย
ครับ
เฮ้ยผมชอบแนวนี้ อันนี้ผมชอบส่วนตัว ชอบผู้กำกับเขาอยู่แล้วด้วย Lisa Joy นี่คือ Westworld อะผมชอบมาก ผมรู้สึกว่ามัน ก็คือไม่ได้ชอบทุกซีซั่นนะ
อืมอืม
ไม่ได้ชอบทุกตอน มันก็มีจังหวะอืด จังหวะน่าเบื่อ ก็มีเหมือนกันแต่ว่าภาพรวมอ่ะโดยรวมอ่ะสนุก
อืม ครับ
น่าติดตาม และอันเนี้ยโอ้โหเขียนบทเองกำกับเอง ผมว่าเขาต้องโชว์ของ ก็เลยปล่อยของ
อืม
เต็มที่แน่ๆ แล้วมีสามีเนี่ยที่ถนัดอยู่แล้วกับแนวนี้โจนาธานโนแลนน้องชายของคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ย มาช่วย produce อีก โอ้โห คู่สามีภรรยาคู่นี้เขาต้องแบบ
ตัว teaser นี้เขาก็มีความหมายนะ
เออ เออเออ
ตั้งแต่คำแรกที่โปรยมากับตอนจบเนี่ยก็รำลึกถึงคำประโยคแรกแล้วอะ
เออ ใช่
เนี่ยมีความหมายทั้งหมดเลยครับ
ย้อนกลับไปหาสิ่งที่ตัวเองเนี่ยพูดเหมือนเดิม
ประโยคแรกอืม
เฮ้ย น่าดูมาก IMAX ด้วย โอ้โห 20 สิงหาคม โอเค ลุ้นนะครับ ให้สถานการณ์โรงภาพยนตร์บ้านเรา ถึงตอนนั้น หวังว่าน่าจะดีขึ้น
ครับ
เผื่อเรื่องนี้ผมจะได้ไปดูในโรง
อืม
ภาพยนตร์ โอเคลุ้นกันลุ้นกัน โอ้ อันนี้คลิปนี้แบบ อันนี้ส่วนตัว เลยต้องขอดู2รอบ
อ่ะ
ขอเจาะ detail รายละเอียดอ่าน description หน่อยเพราะว่าเรื่องนี้ชอบเป็นการส่วนตัว
ครับ
ฮิวจ์ แจ็คแมนนี่เรารู้อยู่แล้ววูล์ฟเวอรีนโอ้โห
อืม
ดังสุดๆนางเอกนี่ก็เล่นเยอะ แต่ผมมันจำหน้าได้แม่นที่สุดอะคือ Mission Impossible
ครับ
รีเบคก้า เฟอร์กูสัน ผู้กำกับซีรีส์ Westworld ผมรักมากชอบมาก เรื่องนี้ดูแน่นอน โอเค อ่ะ ก่อนจากไปนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตาม กด Subscribe ไว้ช่องเรา มันเป็นแรงพลังและกำลังใจที่ทำให้เราเนี่ยเดินหน้าทำช่องลุยกันต่อ อย่างโอ้โห trailer เนี้ย รีบ reaction เลยเพราะแบบน่าดู
ครับ
นี่ก็ reaction สดเลย
อืม
ถึงต้องดู2ที
อืม
ขอแบบว่าเก็บ detail หน่อยวะ เพราะมันเป็นแนวแบบปริศนาเยอะ
ครับ
เป็นแบบ thriller เป็นแบบ mystery คือแบบดูครั้งเดียวเนี่ยไม่รู้เรื่อง
ครับ
นี่ดู2ครั้งนะ ก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> ความงงเนี่ยหนักกว่าเก่าอีก
อืม
คูณ
อืม
2 แม่งงงกว่าเดิมอีกอะไรของมันวะ <laughs> แต่น่าดู
ครับ
น่าดู อ่ะ เกือบลืม ขอให้คะแนนหน่อย
อืม
ช่องเราบ้าให้คะแนนอยู่แล้ว
อืม
ให้คะแนนความ hype ความตื่นเต้น ความอยากดูหลังที่เราเสพ trailer ไป เรื่องนี้ผมให้ไปเลย 10 เต็ม 10 ต้องบอกว่าแนวผม
อืม ครับ
คือมันเข้าข้อ <coughs> มันเป็นทาง มันเป็นสไตล์ของผมเลยคุณบาสไม่กี่คะแนน
เก้าเหมือนกันครับ
โอ้โหคุณบาสว่าให้สูง น่าดูใช่ไหม
ครับ
แนวนี้คุณบาสก็ดูได้
ดูครับ
งั้นผมแนะนำนะคุณบาสลองไปหา Westworld ดู
ครับ
อาจจะชอบ
อืม
เหมือนผมก็ได้ แต่ทีนี้อย่างที่บอกนะ พอมันเป็นซีรีส์อ่ะ เหนื่อย
อืมยาว
มันเยอะไงมันยาว แล้วมันทั้ง3ซีซั่นไปแล้วมันเยอะแยะไปหน่อยโอเค
อืม
อันนี้หนังใหญ่อันนี้หนังใหญ่มันง่ายเราดูอยู่แล้วเพราะมันสั้นมันไม่เหมือนมันไม่ต้องลากเหมือนซีรีส์โอเคอ่ะ
ครับ
ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์คุยกับช่องเราเป็นประจำหรือไม่ต้องประจำก็ได้นานๆมาทีเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเท่ากันหมด
ครับ
มันเป็นแรงและพลังและกำลังใจเช่นกันที่ช่วยให้ช่องเราเนี่ยยังแบบว่าผลิตอยู่ทำคอนเทนต์อยู่หาคอนเทนต์แปลกๆใหม่ๆมาทำเพิ่ม อันเนี้ยคอนเทนต์หลัก Reaction Trailer อันเนี้ยทำเป็นประจำอยู่แล้วอ่ะคลิปนี้ขอคอมเมนต์หน่อยให้คะแนนมาก็ได้ให้คะแนนความ hype เหมือนเราเลยก็ได้ว่าอยากดูเรื่องนี้กี่คะแนน
ครับ
ความน่าสนใจ
อืม
ความตื่นเต้นความแบบคึกคักหลังจากโอ้โหเสพ trailer แล้วโอ้โหพี่แม่งน่าดูจริง
อืม
ผมนี่แบบคล้ายๆพี่เลยคือขาเดียวกับพี่เลยคือแนวทางเนี้ย มันต้องดูอ่ะคือถ้าไม่ดูอ่ะไม่รู้เรื่องเพราะเขาไม่เฉลยเราอยู่แล้ว
อืม ครับ
เราต้องไปรอดูเฉลยทุกอย่างเนี่ยในโรงภาพยนตร์หรือในสตรีมมิ่งเท่านั้น ใครที่ชอบช่องเรานะครับฝากรบกวนนะครับช่วยแชร์คลิป แชร์ช่อง แนะนำช่องเราเนี่ยไปให้เพื่อนๆของคุณทั้งหลายเนี่ยรู้จักกันไว้เฮ้ยนายให้เธอลองแวะมาดูช่องนี้โอ้โหถ้าเรื่องไหนถ้าพี่เขาแบบเข้าทางนะถ้าเขาชอบแล้วเขาเชียร์สุดใจเลย
<chuckles>
อวยแหลกเลยนี่ขนาดยังไม่ได้ดูนะเนี่ย
ครับ
แค่ trailer ตัวแรกนะพี่เขาเชียร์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 ยับเลย trailer reaction นะเขาดู2รอบเลย
อืม
เขาแบบมันเขาอะ <laughs> ติดลมเขา หรือใครนะครับที่เล่น Facebook เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยรบกวนฝากไปกดไลค์จึ้งแฟนเพจ Facebook ไว้ให้หน่อย เดี๋ยวมีกิจกรรมร่วมลงชื่อแจกของที่ระลึกจากช่องเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายไปร่วมกิจกรรมร่วมลงชื่อร่วมสนุกเนี่ยได้ในแฟนเพจ Facebook เท่านั้นโอเคหรือใครที่เพิ่งมาเจอเราคลิปนี้โอ้คลิปที่1เลยจ๊ะเอ๋กัน Reminiscence อ่านยากจริง Reminiscence ถูกใจเราเฮ้ยพี่เขาท่าเว้ยพี่แม่งเจาะละเอียดดีว่ะโอ้พี่แปล
ครับ อืม
description เลยเว้ยแปลชื่อหนังด้วย แปล description ด้วยแปล subtitle ด้วย
<chuckles>
โอ้พี่แม่งแปลยับพี่เข้าท่าดีเหมือนกันมันละเอียดดีดูแล้วก็เข้าใจดู2รอบอ่าน description แล้วก็เฮ้ยเข้าใจมากขึ้น ถูกใจวิธีการทำของช่องเราถูกใจคอนเทนต์ช่องเราแต่ยังลังเลที่จะกดติดตามไว้ช่องเราเนี่ยไม่ต้องลังเลแล้วครับทุกคนอย่าลืม Subscribe
Subscribe กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับ
ไม่บุรี สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ดูแน่นอน 100% แต่จะได้ดูในโรงไหมไม่แน่ใจ